สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องทีข่อยบอกเจ้าแล้ว FC ครับนะ FC รู้เปล่าว่าทำไมสำลีอ่ะ <coughs> สำลีในนิทานเรื่องเนี้ย ถึงออกมาแซะเรื่องตักไข่ ถึงออกมาแซะลุงออกมาแซะป้าว่าเป็นคนแถ FC อยากรู้ป่ะ ง่ายๆครับ เราจับจุดง่ายๆแหละ ผมติดตามนิสัยพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้มานานมากเลย มันจับจุดง่ายๆมากสิครับ ทำไมมันต้องออกมาพูดถึงประเด็นนี้ทั้งที่เขาไม่เคยไปยุ่งกับมันนะครับ คือเพื่ออะไรครับพี่ครับ เพื่อจะให้ยูทูบเบอร์ฝั่งเราไปรุมด่าไปรุมว่ามันนะครับ เพื่ออะไรครับพี่ครับ เพื่อที่มันหนึ่ง เพื่อที่มันจะขายของดี สอง เพื่อให้ลุงช่างมองไม่ดีนะครับ นี่อยู่แค่นี้ครับ FC สังเกตไหมเมื่อวานนางถึงออกมาแซะเรื่องตักไข่เรื่องอะไรเรื่องมันบอกว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่ กูเข้าใจว่าสิ่งที่มึงพูดว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่เขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้เล่นการพนันแล้วมึงจะให้เขารับสารภาพ จริงไหมเสียพูดถูกไหมก็เหมือนคดีแพะมึงอ่ะคดีแบะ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 มึงเนี่ย มึงรับทำไมมึงไม่รับสารภาพอ่ะ ตอนที่มึงจะมาสร้างจะมาชี้นิ้ว มึงไม่ใช่ศาลที่มึงจะมาให้รับสารภาพ มึงไม่รู้เนื้อใน มึงไม่รู้อะไรนะครับ จริงไหมเสียพูดถูกไหมเราคิดแค่นี้พอ เรามองเกมแค่นี้พอนะพี่ครับ ตอนนี้การที่มันถูกคนนู้นด่า คนนี้ด่า คนนี้แซะมันอะไรมัน เพื่ออะไรสิครับหนึ่งมันจะขายของดี คนก็จะไปสงสารมันเห็นใจมันนะครับ ทุกวันนี้นางเอาความสงสารเนี่ย มาค้าขายนะครับ ผมบอกไว้ให้อีสำลีในทานเรื่องนี้อีเจ้าแม่ปลาหวานแล้วกัน พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ FC มันเห็นใจว่าถูกพวกริ้วล้อฝั่งนู้นกลั่นแกล้งบ้างอะไรบ้าง ด่าบ้าง ด่าทอบ้างอะไรบ้าง ก็ปากมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าถ้ามึงอยู่ดีๆ ใครจะไปด่ามึง ถ้ามึงคิดว่ามึงจะขายของมึงจะ <coughs> ใช่ปะใครจะไปว่ามึงนะครับ เพราะมึงปากมึงอย่างนี้หลายคนก็เลยออกมาแฉมึงออกมาว่ามึงออกมาด่ามึงนะครับ แล้วมึงก็ทำตัวเป็นผู้พิพากษาว่าให้รับสารภาพ มึงบ้าหรือเปล่าสำลีนะครับ มึงก็แฝงปากหาเสี้ยน จริงๆ ผมบอกตรงๆเลยนะครับ FC ของมึงก็ไปเย้ยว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 นะครับ เห็นไหมมันด่าอีกแล้ว มันด่าสำลีอีกแล้วด่าสำลีอีกแล้ว มึงไม่ดูพฤติกรรมที่สำลีออกมาแซะคนนู้นแซะคนนี้ อย่างผมมันก็ด่าผมทำไมไม่มองข้อนี้ทำไมพวกมึงไม่มองข้อนี้ ว่าจะไปแฝงปากหาเสี้ยนเลย เราก็อยู่ของเราไป จริงป่ะแต่เวลามันด่าคนอื่นพวกมึงกลับไม่เห็น แต่เวลาคนอื่นด่าพวกมึงกลับมาโอ้โหสงสารจังเลย สงสารจังเลย สงสารจังเลย เห็นไหมครับทุกท่าน มันเป็นแบบนี้ และอีเนี่ยอีสำลีเรื่องนี้ในทางเรื่องนี้มันยืมปากคนอื่นด่า ใครมองก็รู้ว่ามันยืมปากคนนู้นด่าคนนี้ด่า จริงไหมสิ นะครับยืมปากไว้ว่าวันใดวันหนึ่งตัวเองอดใจไม่ไหวตัวเองก็ออกมาด่าออกมาแซะ นะครับ ไม่แปลกใจครับที่ชาวบ้านไม่คบผมไม่แปลกใจเลยที่ว่าชาวบ้านเขาไม่เอามัน ผมไม่เอะใจเลยผมไม่แปลกใจเลยนะ ที่ชาวบ้านไม่คบมันชาวบ้านที่ไม่อยากยุ่งกับมันก็เพราะเรื่องแบบนี้สินางเป็นคนแบบนี้ นะครับชอบนินทากาเลคนอื่นชอบให้ร้ายคนอื่นชอบว่าคนอื่น สาดเสียเทเสียคนอื่น ไอ้เรื่องใส่ร้ายนี่มึงถนัด นะครับ ไอ้เรื่องใส่ร้ายนี่มันถนัดผมบอกเลยนะอีสำลีนี่ถนัด นะครับ ใส่ร้ายครอบครัวที่หนึ่ง กล่าวหาครอบครัวที่หนึ่ง ว่าตัวเองถูกครอบครัวรังแกครอบครัวไม่รักอย่างงู้นมึงทำตัวอย่างนี้ใครจะไปรักมึงสำลี กูถามไอ้เนี้ยมึงทำตัวอย่างนี้ใครจะไปรักมึง เพราะมึงทำตัวมึงเอง นะครับ รับบทเป็นผู้น่าสงสาร แต่ไม่ดูการกระทำของมึงกระบวนสันดานของมึงเลยว่า สิ่งที่มึงทำเนี่ยมันสมควรไหม เข้าใจปะ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้แผนการของอีสำลีเราต้องตีให้แตกครับ นะครับเราต้องตีให้แตก นะครับ ว่าทำไมมันต้องออกมา แซะ ลุงแซะป้าให้รับสารภาพเรารู้แค่นี้นะครับ เราดูแค่นี้แหละ คนคนนี้ไม่เคยหวังดี กับพวกเราจำไว้นะครับ ไม่เคยหวังดีกับพวกเรา ผมบอกเลยว่า และไม่เคยคิดที่จะหวังดี ผู้หญิงคนนี้เป็นคนใจดำมากๆผมบอกตรงนี้เลยว่า เป็นคนใจดำแล้วก็ เป็นคนที่ไม่เอาพ่อไม่เอาแม่ไม่เอาพี่แม่น้องไม่เอาญาติ นะครับไม่เอาใครเลยอ่ะ แม้กระทั่งอดีตผัวมันยังไม่เอาเลย เรามองแค่ตรงนี้เราอย่าไปมองการไกลอย่าไปมองอะไรเยอะ <coughs> เรามองแค่ตรงนี้พอครับทุกท่าน วันนี้ที่หลายๆช่องออกมาโจมตีออกมาแฉพฤติกรรม ของน้องกล้วยเนี่ย นะครับของน้องกล้วยเนี่ยเพราะอะไร ไปดูต้นเหตุ อย่าไปดูที่ปลายเหตุเราต้องดูที่ต้นเหตุนะครับทุกท่าน ว่าต้นเหตุมันมาจากใคร มันมาจากอะไร นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ FC คิดพิจารณาว่าคนประเภทนี้เราควรที่จะตีแผ่พฤติกรรมต่อไป หรือเราควรที่จะหยุด นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่มัน เริ่มผุดออกมาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆจากนิสัยพฤติกรรมของอีสำลีเนี่ย ผมว่าเป็นประโยชน์ที่ดีนะครับ ผมว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่หลายๆคนต้องช่วยกัน ขยาย ตีแผ่พฤติกรรมของคนนี้ เพื่ออะไรสิครับ เพื่อที่ จะไม่ให้ FC ที่เขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่ต้องไปหลงกล ทุกวันนี้ก็เอาคอนเทนต์บ้านมาสร้างบ้านจนได้แผงโซลาร์เซลล์เห็นไหมครับ ก็เป็นอย่างที่ผมพูดไหมล่ะ ผมยังพูดไม่ขาดคำเลยไหม นางก็ อะไรสิครับ นางก็ออกมา พูดให้เองน่าสงสารแล้วก็ให้ FC ช่วยเหลือ สุดท้าย <coughs> ก็เป็นผลครับ นะสุดท้ายเป็นผลของมัน สุดท้ายมันก็ได้แผงโซลาร์เซลล์ สุดท้ายมันก็ได้นู่นมันก็ได้นี่ เห็นปะ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ ผมเห็นหลายๆช่องออกมาตีแผ่พฤติกรรมของเศรษฐีกล้วยเนี่ย ในนิทานเรื่องนี้ ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ นะเป็นเรื่องที่ดี นะครับ สิ่งไหนไม่ดีอย่าไปเอาเยี่ยงอย่าง มีลูกสอนลูกมีหลานสอนหลาน <coughs> นะครับ อย่าไปแสดงตัวหรือว่าแสดงละครเหมือนที่อีสำลีในนิทานเรื่องนี้ทำ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านด้วยท่านใดเข้ามาชอบใจกดไลค์ เป็นกำลังใจให้กันครับ นะทุกท่าน นี่ครับคือสาเหตุทำไม ถึง สำลีถึงออกมาแซะ ลงแซะป้าเรื่องคดีตาไข่ เรื่องทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นเพียงแค่ต้องการกระแสแค่นั้นเอง ถ้านางไม่พูดอะไรเลย ไม่อะไรเลย นางก็จะไม่มีกระแส เพราะไม่มีใครดูนาง นะครับ โอเคครับ นิทานนะครับย้ำ